เดินทางกลับที่พักครับผม ช่วงนี้ก็เก็บอาโวคาโดยาวไปครับผม คงเก็บอีกหลายเดือนอยู่ครับผมก็สิแล้ว บรรยากาศภายในสวนเนาะครับผม มีหลายสายพันธุ์ครับผม อาโวคาโดมีหลายสายพันธุ์ครับผม แต่ละสายพันธุ์ก็เก็บ แตกต่างกันไปเนาะครับผมแตกต่างกันคนละเดือนเนาะครับผม แก่ช้าแก่ไวแล้วแต่ครับผม พันธุ์ใดแก่ไวก็ก็ เก็บก่อนเนาะครับผม พันธุ์ใดแก่ช้าก็เก็บทีหลัง บรรยากาศเนาะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นหน้า หน้าหนาวเนาะครับผม ช้ากว่าที่ไทย ห้าชั่วโมงครับผมห้าชั่วโมง หน้าหนาว หน้าร้อนก็สิช้ากว่าสี่ชั่วโมงครับผม ครับผมอาโวคาโดก็ได้ เต็มบล็อกเลยครับผม แถวนี้เก็บเบิดแล้วครับผมเนี่ยแถวนี้ ก็มีอีกพันหนึ่งครับผมพันลิตร หน่วยคือมากตุ่มกาเนี่ยครับผม หน่วยกลมๆใหญ่ๆ แซ่บคือกันครับผม พันลิตรก็ได้ บรรยากาศครับผมโอ้ลมเย็นๆครับผมตอนแรกมา หนาวครับผมหนาวตอนแรกมา ตอนเย็นมาก็หนาว ปั๊มน้ำอันนี้ปั๊มน้ำครับผม ปั๊มน้ำในสวนออโตมัติครับผม ปั๊มน้ำอัตโนมัติ ปั๊มน้ำอัตโนมัติครับผม ครับผมสองข้างทาง อันจะลอยใหญ่ๆนะ หัวอาหารงัวนะครับผมนะ จะลอยเหลื่อมๆทั้งหน้าครับผม หัวอาหารงัวเนาะครับผม หัวอาหารเบิดเพิ่นเบิดเพิ่นก็เอารถ รถตักมาตักเอาครับผม ปานไซโลสีเข้าเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้เนาะครับผม สวัสดีครับ